อุ้ยไม่หน่วงไม่หน่วง
ระเบิดถูกแย่งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
เฮ้ย กูไม่หน่วง กูปกติ
มือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
ระเบิดตรงไหนพี่ กูหลอยไปกี้ไปโดนสามนัดไอ้เหี้ยสี่นัดได้มั้ง เสียงใครวิ่งอ๋อ
เดี๋ยวมี
กาแล็กซิกคาร์เตอร์
เข้าไปแล้ว ที่วางที่วาง
รีบกู้ระเบิดเร็ว
เอ้าก็ยิงตายนี่ว่า
อ่าโซฟาโซฟาเขาโซฟาเราสิ
มาดิน้องมาดิน้อง วัฒนธรรม
คุ้มกันหน่วยกู้ระเบิด ถ่วงเวลาศัตรูไว้เพื่อแย่งระเบิดมา
Pro player ว่ะ Pro player ก็สู้เธอไม่ได้ว่ะ
อยู่ ซี ที ด้วย
วางระเบิดซีโฟสำเร็จรีบมาป้องกัน
หัวหัววิธีหัววิธี
คามือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
เออล่าสุดห้องเห็ดตัว
ใช่เปล่ามั่วเปล่า
ใช่ใช่แหละไอ้เมื่อกี้มองหน้ากูอยู่เมื่อกี้ มีมีมีตังเดิมพันกูป่ะกูลงหมื่นแหละ <laughs> เออกูกะกูกะรวยรอบนี้เลยกูบอกเลย <laughs> กูร้อนจัดเลยตอนนี้ <laughs>
กลางตัวครับบันไดกลาง
กูกูร้อนเงินบ้างช่วงนี้ ว้า โดดขึ้นไปดิโอ้โห วู้ฮู้
เอ๊ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่วางที่วางตัวที่วางตัวตรงรถเนี่ย
ไม่เห็น
ว้า โอ้โหโดนเดินยิงอีกแล้ว ตื้อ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 โอ๊ย แต่กำลังจะเช็คขวาเลย
หน้ากลาง
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 โอ๊ย ท้ายบีสองตัว หวานใจของเธอ
กลาง
วู้ฮู้
ได้อาร์เจนตินาวิ่งมากลางคน
เสียงนนท์เลย
นายหิวใช่ไหมเมื่อกี้มือสั่นหมดเลย
ให้เป็นลูก กลางวะ
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
<laughs>
ทำไมด้วยค่ะ
โอ้พวกมึงหล่อยอะไรกันวะ
ไอ้ยกูหลอยไม่โดนแต่กูแต่กูดักได้ <laughs> ไม่เอาไม่ได้จุกเลยหลอยไม่โดนเลยไม่ไม่โดนแบบไม่โดนเลย ว้าฮ่า
กลาง
ครับเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
กลางขึ้นไปลงในเลื่อนสอง
อุ้ยเอาหลังเข้าเฉย <laughs> เมื่อกี้มึงยังจะต่อยกับกูอยู่เลยไหมอะต้นเกมอะ <laughs> ไม่เอาไม่เล่นบาส <laughs> เหี้ยเหนื่อย
ระเบิดถูกแย่งไปแล้วทำการหน่วยเสริม
อยู่หัวพีทีตัวแล้วก็
สภาท้ายสภาท้าย
กลางสองตัว
กลางกลางสับตัว <laughs> กลางซ้าย เร็วเพื่อน
พ่อมึงเหรอ
อ่า
เล่นเกม
ว้าฮ่า มาดิ
เอา วางเอง
เอาวางวางดัก
มือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
สุดท้าย วางดักตัวเอง <laughs> ว้าฮ่า ว้าฮ่า
ตัวบีขึ้น
เพื่อนแล้ว
โอ้ย ไม่น่าเลยกู วางบีตัว ว้าฮ่า ถ้ารอบนี้กูหลอยไม่โดนเนี่ยจะเฮี้ยมากเลย อุ๊ย โอ้โห เกิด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 
ปียาวฝรั่ง บักกู
เออประคมมาแล้วก็ บักขับน้อย แปลว่าเพื่อน
วางระเบิด ซี โฟร์ สำเร็จรีบมาป้องกัน
โน้ติดอีกแล้วติดรถ
แล้วสแนกูอย่างช้ายังไปไหน แหวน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  แหวน
มีคนกำลังกู้ระเบิด เดี๋ยวนี้
แหวน ขอ ขอยิงแล้วกัน โอ้โห กูก็อยู่สักไกลเลย แตก ว้า ไทยบีตัวไทยบีตัวตัวฟ้าเนี่ย ขวา
กลางตัวเดียวก็เกิดมัน
ไม่โดนได้อย่างไรนะ
นนก่อนที่เขาจะไม่ เอาไปแล้ว
เฮ้ย ใครวิ่งตามมา
ง่วง
เขาอาจจะไม่ได้ไม่ฟรีแต่มีคนยิงไปแล้วมั้ง
กูอีกแล้วเหรอ
ทีไปแล้ว
อาร์ บี ที
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
โอเค ตรงนี้มี โอ้โหอย่างไกล
ไม่เอา
โอ้โหมาแล้วลอกแล้ว เฮ้ย แม่งฉลับไออะไรวะ ไอ
รอก่อนนะรอก่อน
สไนอย่างช้าไอ้ นนท์มันชอบอยู่ยาว ไม่ใช่น้องนนท์เหรอเนี่ย
สามตัวระวัง
ไม่มีเกียร์เลย แต่คิดว่าไม่เอาดีกว่า มัน
อย่างวิ่งวะ
ดุ
ระเบิดถูกแย่งไปแล้ว
ก็นึกว่าน้องนนท์
เสริม
เอ ดับเบิลยู พี Cafe นะ คิดดีๆน้อง คิดดีน้อง พี่ไม่เล่นดราก้อนนอฟไปเลยดราก้อนนอฟนี่เร็วกว่านี่อีกนะสโคปขึ้นเร็วอีก
วาย
วางบีตัว
แค่หก เป็น
กลางวิ่งก็
สองครับ
เป็น
กลางแล้วก็มีสไลด์กลางวง
ระเบิดถูกแย่งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
ชิบหายแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ผีมึงไม่ได้ดูใช่ไหมมึงบอกกูดิ เพราะว่าผีไม่อยู่
ข้ามือระเบิดได้แล้ว
พอผีไม่ได้อยู่เลย
ตรงเลยเลื่อน
พอผีไม่ได้อยู่
เลื่อน
แต่เลื่อน ว้าว แล้วเพื่อนแม่งไม่ตามกูมาเลยระเบิดก็อยู่นี่อยู่นี่มาเลยสามตัว โซฟาบันไดเลื่อน
เหมือนว่าจะทำอีกนะคะ เป็นเป็ด เขาบอกว่าเรื่องเก่า
ยาวมา
จริงๆมันควรจะเป็นแค่วันแรก
เคาน์เตอร์
โดนเฉย เอเข้า
พีที
เกิดกับทีนะระวัง
บีทีบีที
กู้ทันแล้ว
เพื่อนเราเพื่อนเพื่อนทำถูกแล้วไง
ผมกู้ทันอยู่แล้ว
อุ้ยบีทีเยอะบีทีสาม เอาอีก
เอได้เอได้
กลางตัว
บีที แหวน แหวน เกิดเกิด
ป้องกันให้ถึงที่สุด
เห็ด <laughs> อะไรครับเบียร์
บ้านนะบาทก็